รีบดูด่วนรับซื้อเหรียญแบบนี้จ่ายสดทันที 300,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาสูงถึงเหรียญที่มีราคาสูงถึง 300,000 บาทใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับรบกวนเอามาขายผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาที่สูงมากๆมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักพันหลักแสนแล้วก็หลักล้านนะครับใครมีเหรียญพวกนี้นะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับมาครับมาครับเดี๋ยวขอทักทายก่อนนะสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กครับเจอกันทุกวันสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่สถาพรครับสวัสดีพี่พยุงเดชครับสวัสดีพี่วิทยาครับผม สวัสดีพี่อยู่คนเดียวสวัสดีพี่คนกัมพูชานะครับสวัสดีพี่แรงฮักตั้งใจอีกสักพักตั้งใจลืมนะครับจากปิ่นเจริญนครนะครับ กับของกัมพูชามีอะไรให้ช่วยแนะนำด้วยของกัมพูชาก็จะมีพวกเหรียญขุดอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับนี่คือถ้วยชามเบญจรงค์ครับถ้วยชามเบญจรงค์เครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อบอกเลยนะครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะถ้าของอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยมารับเงินสดไปได้เลยครับนี่คือพานเงินครับนี่คือพานเงินนี่คือขันเงินครับใครมีแบบนี้นะครับผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนใครมีแบบนี้นะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับบ้านใดจ๋ามีพระบูชาครับนี่คือพระบูชาครับพระบูชาไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ครับสามารถนำมาขายได้เปลี่ยนเป็นเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยครับสวัสดีพี่ๆทั้ง700กว่าท่านครับเราไปดูกันดีกว่าเราไปดูกันดีกว่าครับสวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆอีกสักหน่อยฮะ สวัสดีพี่กุ้งครับสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่พันชิตาครับพี่สาวที่น่ารักครับผมสวัสดีพี่วินัยครับผมสวัสดีพี่ปีอนันต์ครับสวัสดีพี่ต่ายครับสวัสดีทุกท่านครับใครที่เป็น FC แฟนตัวยงอยากรู้ว่าเหรียญชุดนี้ราคา 300,000 บาทยังไงรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ ผมมีนี่ให้ดูก่อนระหว่างรอเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2525นี่คือเหรียญบาทที่ผมย้ำกับเพื่อนๆอยู่เสมอว่ามันมีบางเหรียญที่ขายได้เหรียญหนึ่ง 4,000 ฟังให้ดีครับมันมีบางเหรียญที่ขายได้เหรียญหนึ่ง 4,000 เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วพ.ศ. ปี 2525 ใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับพี่ๆจ๋าท่านใดครับมีเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี 2525 แบบนี้ครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับกด1กดหัวใจรัวๆมาสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ปิ่นจากปากช่องครับใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้กด1กดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 กด1กดหัวใจรัวๆมาครับแสดงว่าหลายท่านมีเหรียญรุ่นนี้ดูครับดูครับนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับแบบพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ดูเห็นความแตกต่างไหมครับมีเพื่อนๆพี่ๆนำมาขายผมอยู่เป็นประจำนำมาขายผมอยู่เกือบทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งซื้อได้ 4-5 เหรียญเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับซ้ายมือคือพระเศียรเล็กขวามือคือพระเศียรใหญ่วิธีดูครับ วิธีดูถ้าเรามองแบบนี้เราจะเห็นความแตกต่างเพื่อนๆพี่ๆดูครับถ้าเรามองแบบนี้เราจะเห็นความแตกต่างซ้ายคือพระเศียรเล็กขวาคือพระเศียรใหญ่แต่ถ้าทุกท่านมีแค่เหรียญเดียวแต่ถ้าทุกท่านมีแค่เหรียญเดียวให้ดูตรงนี้ครับให้ดูตรงคำว่าภูมิพลอดุลยเดชให้ดูที่ตัวดอเด็กครับ ให้ดูที่ตัวดอเด็กต่อตัวนี้ครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้ครับตัวดอเด็กตัวนี้เพื่อนๆพี่ๆดูครับคอเนี่ยคอของดอเด็กเนี่ยจะสั้นกว่าปกติเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับคอจะไม่เต็มตัวแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบธรรมดาแบบนี้ครับคอดอเด็กเต็มตัวเลยเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับแบบนี้ขายได้อันหนึ่ง 4,000 สภาพสวยนะแต่แบบนี้ครับขายได้อันหนึ่ง3 บาทราคามันต่างกันฟ้ากับเหวเลยครับต่างกันตั้ง 1,500 เท่าดูนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี 2525 สวัสดีนะครับพี่ลุงรัศมีนะครับนี่นะฮะดูนะครับดูสังเกตที่ตัวดอเด็กตัวนี้นะฮะถ้าตัวดอเด็กของท่านเป็นคอสั้นแบบนี้ไม่ใช่คอยาวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญฟังให้ดีครับ1เหรียญ 4,000 บาทแต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยนะครับ capture ครับเดี๋ยวผมชี้ดู capture ครับพี่ๆจ๋า capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับพี่จ๋าแชร์ไปแชร์ไปให้ญาติให้พี่ให้น้องทุกท่านดูว่าเฮ้ยเหรียญบาทวัดพระแก้วแบบนี้มันขายได้แล้วนะอันหนึ่ง 4,000 แต่ต้องเป็นแบบที่ผมบอกนะต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหาคือดอเด็กหัวสั้นแบบนี้คือแบบพระเศียรเล็กทุกท่านดูครับแบบพระเศียรเล็ก capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดแชร์แชร์ไปจ้าแชร์ไปอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ที่ผมบอกเพื่อนๆหายาก เป็นเหรียญหายากที่เป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เพื่อนๆนะที่นี้ครับ เพื่อนๆนะที่นี้ครับไม่เคยสังเกตครับว่ามันมีเหรียญ10 แบบนี้ด้วย นี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2531 ครับ ดูนะครับ ดูนะครับเหรียญ10 รุ่นนี้มีราคาแค่ 2 ปี คือปีพศ 2533 และปีนี้ครับ 33 อันละ 300,000 ฟังให้ดีครับ ใครที่มีเหรียญ10 บาทตรงนี้แล้วเป็นพศ 2533 ผมรับซื้อครับเหรียญหนึ่ง3 ถึง 4 แสนบาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญหนึ่ง3 ถึง 4 แสนบาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทปี 31 ครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทปี 31 แบบนี้ครับ ผมรับซื้อครับ 1 เหรียญ700 บาทครับ ดูนะฮะ1เหรียญ700 บาท มีราคาเฉพาะปี 31 และ 33 เท่านั้นครับ capture ครับ capture ครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับ capture ได้เลยจ้ะ แชร์ไปครับ แชร์ไปครับ วันนี้ผมมีเหรียญพระราชินีหายาก ผมมีเหรียญพระราชินีหายากมาให้เพื่อนๆดู ใครมีเหรียญขัดเงาเนี่ยผมรับซื้ออันหนึ่ง30,000นะ ใครที่มีเหรียญขัดเงาผมรับซื้ออันหนึ่ง30,000นะครับ ไปครับ capture แล้วครับ มาครับ มาครับ นี่คือเหรียญ10 บาท นี่คือเหรียญพระราชินีครับ พี่จ๋าใครมีเหรียญพระราชินีอยู่ที่บ้านบ้างครับ ใครที่มีเหรียญพระราชินีอยู่ที่บ้านบ้างครับ รบกวนกด 1 กดหัวใจรัวๆมาครับ ใครที่มีเหรียญพระราชินีรุ่นนี้ครับ กด 1 กดหัวใจรัวๆมาครับ นี่คือเหรียญเงินพระราชินีครับ ถ้าสังเกตแบบด้านหน้าจะเหมือนกับเหรียญแบบทั่วไปฟังให้ดีครับ ถ้าเราสังเกตเฉพาะด้านหน้าแบบนี้จะเหมือนกับเหรียญแบบทั่วไป ใครมีเหรียญรุ่นนี้เป็นแบบขัดเงาสภาพสวย ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ30,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ใครมีรุ่นนี้แบบขัดเงาและเป็นสภาพสวย ผมรับซื้อครับ1เหรียญ30,000 บาทครับ นี่คือเหรียญเงิน600 บาท พระราชินี50พรรษาครับให้ทุกท่านได้ดูครับ เหรียญรุ่นนี้มีราคาเนื่องจากอะไร เพื่อนๆดูราคาหน้าเหรียญเห็นไหมครับ ราคาหน้าเหรียญจะเป็นราคาที่สูงมากคือราคา600 บาท เพื่อนๆดูนะฮะราคาหน้าเหรียญเนี่ย600 บาท ที่ระลึกครับ ฉลองพระชนมายุ 50พรรษาพระราชินีปีพศ 2525 เพื่อนๆดูครับ ปีพศ 2525 เหรียญแบบนี้ถ้าเป็นแบบขัดเงาสภาพสวย 1 เหรียญผมรับซื้อครับ 30,000 บาท capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด 1 กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ครับใครกดหัวใจใครกด 1 ใครกดแชร์ ขอให้ทุกท่านรวยๆ ขอให้ทุกท่านพบเจอของแบบที่ผมกำลังตามหาครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอของแบบที่ผมกำลังตามหาครับ นี่คือเหรียญพระราชินีครับ capture ไว้ดูครับ capture ไว้ดูครับ ท่านใดที่รอดูเหรียญราคาชุด 300,000 บาท รอได้เลยครับ รอได้เลยฮะ ห้ามพลาดครับ ห้ามพลาดครับ นี่คือเหรียญเงิน 600 บาทพระราชินีครับ สภาพสวยรับซื้อเหรียญหนึ่ง30,000 บาท สภาพสวยเหรียญละ 30,000 บาทมาครับ นี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทที่มีราคาสภาพสวยอันหนึ่ง 5,000 บาท เหรียญหนึ่ง5,000 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ระลึกวาระ80 พรรษารัชกาลที่ 9 ครับใครมีสภาพสวยใครมีสภาพใหม่ผมรับซื้อนะครับเหรียญรุ่นนี้แบบนี้เหรียญหนึ่ง5,000 บาทสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,300 ท่านครับพี่จ๋าขอคนละไลค์คนละแชร์ให้น้องได้ไหมกดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้กันได้ไหมใครกดไลค์รัวๆขอให้รวยใครกดไลค์รัวๆขอให้เจอเหรียญแบบนี้ครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาเหรียญหนึ่งฟังให้ดีครับที่มีราคาเหรียญหนึ่ง5,000 บาทดูนะครับลักษณะเหรียญนี้มีความเป็นพิเศษคือไส้สีขาวกินมาในไส้สีเหลืองจากด้านหน้าดูนะครับไส้สีขาวฝั่งนี้กินลงมาในไส้สีเหลืองแบบนี้ครับนี่ครับแล้วก็นี่ด้านหลังครับไส้สีเหลืองครับกินเข้ามาในไส้สีขาวเพื่อนๆพี่ๆดูครับไส้สีเหลืองกินเข้ามาในไส้สีขาวแบบนี้ใครมีสภาพใหม่ครับผมรับซื้อครับ1เหรียญ5,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมรับซื้อ1เหรียญ5,000 บาทครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะ capture นะครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดแชร์ไปครับ capture แล้วกด1กดแชร์ไปครับพี่จ๋าช่วยน้องแชร์หน่อยช่วยน้องแชร์หน่อยแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปให้ญาติให้พี่ให้น้องดูว่าเฮ้ยของแบบนี้มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินพันเงินหมื่นเงินแสนได้นะครับนี่ใครที่อยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่เพื่อนๆดูครับพระเครื่องผมรับหมดเลยบ้านใดครับมีพระเครื่องนี่เครื่องรางของขลังนี่ทุกท่านดูครับนี่คือตุ๊กแกนี่ครับตุ๊กแกของหลวงพ่อคืนครับแบบนี้ถ้าสภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ชำรุดองค์หนึ่งหลักหมื่นนะองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับนี่ให้ทุกท่านดูครับนี่คือพระสมเด็จครับนี่คือพระสมเด็จครับนี่ฮะแบบนี้นะครับมาเป็นกล่องพระใหม่พระกล่องแบบนี้ผมรับเช่านะครับใครมีนะครับยินดีรับเช่านะครับนี่เหรียญเงินหลวงพ่อโสธรนะครับนี่รุ่น80 ปีกรมตำรวจครับแบบนี้ครับยินดีรับเช่าใครมีพระเครื่องนะครับสามารถมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะให้ทุกท่านได้ดูครับนี่คือเต่าครับนี่เต่าครับเต่าเล็กเต่าใหญ่แบบนี้ผมรับเช่าหมดเลยนี่อย่างที่ผมบอกนี่ครับนี่คือพระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพระคำหมากคำข้าวพี่ๆน้องๆดูครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับนี่แบบนี้ผมรับเช่านะถึงแม้ราคาจะยังไม่สูงมากถึงแม้นะครับพระคำหมากคำข้าวราคาจะยังไม่สูงมากแต่ผมรับเช่านะพระสร้างขึ้นหลายๆล้านองค์นะครับพระท่านสร้างขึ้นหลายๆล้านองค์นะครับทำให้ราคานะครับสตาร์ทที่องค์หนึ่งประมาณ500ถึง 1,000 บาทนะครับใครมีนี่คือเหรียญหลวงพ่อสุดครับแบบนี้ก็รับเช่านะสภาพนี่เพื่อนๆพี่ๆดูสภาพครับรับเช่าพระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับนี่พระกล่องแบบนี้ก็รับนะพระกล่องบางกล่ององค์เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่ตามแผนที่ตามหน้าจอสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลยครับมา เรามาดูนี่กันดีกว่าเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือเหรียญครับนี่คือเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีแบบนี้ เอามาขายผม ผมรับซื้อครับแบบนี้ 300,000 บาทใครที่อยากรู้ครับกด 9 กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับใครที่อยากรู้ครับว่าเหรียญที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ราคา 300,000 บาทมีหน้าตาเป็นอย่างไรกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับมาครับพี่จ๋าพี่จ๋าช่วยน้องไลค์ช่วยน้องแชร์หน่อยช่วยน้องกดไลค์ช่วยน้องแชร์หน่อยครับนี่คือชุดเหรียญที่มีราคาผมรับซื้อฟังให้ดีครับผมรับซื้อถึง 300,000 บาทเหรียญแบบนี้หลงอยู่ตามบ้านของทุกท่านอย่างแน่นอนครับเหรียญแบบนี้อยู่ตามบ้านของทุกท่านอย่างแน่นอนชุดนี้จ่ายเงินถึง 300,000 บาทใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้ฟังให้ดีครับเอามาขายผมนี่คือเหรียญทองคำครับอย่างที่ผมบอกทุกท่านไปผมรับซื้อเหรียญทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทองทุกท่านดูครับนี่คือเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อดีมากกว่าร้านทองดูนะครับนี่คือเหรียญทองคำรัชสมัยรัชกาลที่4ครับเป็นเหรียญที่หายากเป็นเหรียญที่หายากน้ำหนักทองบอกเพื่อนๆเลยครับกำกว่าเนี่ยประมาณครึ่งสลึงครับไปขายร้านทองอันนึงนะน่าจะไม่เกิน 2,000 บาทแต่มาขายผมครับเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะสภาพสวยแบบนี้อันละ 100,000 บาท อันละ 100,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับนี่คือเหรียญทองคำที่ผมบอกว่ารับซื้อราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนดูนะครับ capture นะเหรียญแบบนี้หายากหาดูได้ไม่ง่ายนะครับหาดูได้ไม่ง่าย capture เก็บไว้ดูครับนี่คือเหรียญทองคำ รัชกาลที่4ครับนี่มีมาให้ดูเพื่อนๆดูหลายเหรียญมีมาให้เพื่อนๆดูหลายเหรียญครับเพราะมีเพื่อนๆหลายท่านนำเหรียญทองคำแบบนี้ครับไปขายร้านทองนี่คือเหรียญเฟืองครับนี่คือเหรียญเฟืองรัชกาลที่4น้ำหนักเท่ากันนะครึ่งสลึงเหมือนกันครับแต่ราคาบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยแต่ราคาไม่ธรรมดาครึ่งสลึงขายได้100,000อ่ะทองคำนิดเดียวขายได้ 100,000 บาทใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะนี่มาถึงอันนี้ครับนี่คือเหรียญ1เฟืองครับนี่คือเหรียญ1เฟืองที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่5ทำจากทองคำแท้เหมือนกันแต่เหรียญนี้มีรอยการขัดครับฟังให้ดีครับเหรียญนี้มีร่องรอยการขัดการเช็ดการถูแบบนี้ครับราคาจะลดหลั่นนะแต่ครึ่งสลึงไปขายร้านทอง 2,000 มาขายผมขั้นต่ำต้องมี 50,000 ถึง 100,000 ครับมาขายผมต้องมี 50,000 ถึง 100,000 ครับ capture ครับแบบนี้หายากเพื่อนๆ capture เก็บไว้ดูหาดูได้ไม่ง่ายครับหาดูได้ไม่ง่ายจริงๆครับ นี่อันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญรัชกาลที่4เหมือนกันเป็นเหรียญทศครับอันนี้คือเหรียญทศครับใครมีแบบนี้ครับผมรับเช่ารับซื้อนะครับสภาพสวยเลยเหรียญหนึ่ง200,000 บาทสภาพสวยเลยครับเหรียญหนึ่ง200,000 บาทใครมีแบบนี้เอามาขายผมนะครับเตรียม capture ครับเตรียม capture ครับ capture ครับเดี๋ยวผมให้ capture ทีละเหรียญใคร capture แล้วกด9กดหัวใจให้ผมเลยครับผมจะได้รู้นะว่าทุกท่าน capture แล้วนี่คือด้านหน้าครับ 1 2 3 capture ครับ capture แล้วกด9ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ นี่ครับ1 2 3ครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ พี่จ๋ากดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยกดหัวใจรัวๆให้ผมน้องหน่อย นี่เป็นกำลังใจให้กันครับ capture ครับ capture ครับ capture แบบนี้หายากเหรียญแบบนี้หาดูได้เฉพาะในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นฟังให้ดีครับเหรียญแบบนี้หาดูได้เฉพาะในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นธรรมดาหาดูยากมากๆครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกราบงามๆครับหัวใจทุกดวงครับกราบงามๆครับนี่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 แบบนี้300,000นะอย่าลืมนะแบบโอ้โหกราบงามๆเลยหัวใจพวงเบ้อเร่อเลยครับกราบงามๆครับนี่ capture จ้ะ capture ครับ capture ครับนี่แบบนี้หายากและขายได้ครับชุดนี้ครับใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อ 300,000 บาทไปขายร้านทองได้เงินหมื่นกว่าบาทแต่มาขายผม 300,000 บาทผมรับซื้อแพงกว่าร้านทอง 30 ถึง 40 เท่าจากราคาทองครับผมใครมีเอามาขายได้ใครมีเอามาแลกเงินสดได้ครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและลงรับจำนำแน่นอนเห็นไหมครับเหรียญแค่นิดเดียวสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ถึง 300,000 บาทใครมีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชายินดีรับซื้อจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับท่านใดครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับส่งไปรษณีย์มาขายก็ได้ไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,200 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ